สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำ review น้องกระเป๋าหลุยนะคะ เป็นรุ่นที่มีคุณคุณที่ติดตามชมพลึกกันมานะคะ บอกว่าพี่คะหนูอยากจะดู review รุ่นนี้จังเลยนะคะ ก็คือใบนี้ค่ะ Palermo GM นะคะ ก็สำหรับหลุยส์วิตตองแล้วเนี่ยเขาทำ Palermo ออกมาด้วยกันสองไซส์นะคะ ก็คือ พี เอ็ม ซึ่งเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ GM ซึ่งเป็นไซส์บิ๊กบึ้มแบบนี้นะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยจะใช้ใบนี้เวลาเดินทางนะคะ มากกว่าที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะตัวตัวเองเนี่ยไม่ค่อยถือของเยอะๆระหว่างวันนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคุณชอบ big bag นะคะ แล้วก็มีของเยอะระหว่างวันเนี่ยก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่สวยเก๋เลยทีเดียวนะคะ ก็คุณคุณคนไหนที่สนใจในน้องกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ Palermo GM ก็ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นน้อง Palermo GM นะคะ วันนี้จีบอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าพับเก็บไว้นะคะถือออกมาเพื่อทำ review โดยเฉพาะนะคะ ก็ด้านหน้านะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเหมือนด้านหน้านะคะ ส่วนที่ต่างกันระหว่างด้านหลังกับด้านหน้านะคะ ก็คือส่วนที่เป็นหนังส่วนนี้นะคะ ด้านหลังจะไม่มีอะไรเลยนะคะ จะเป็นโล่งๆหนังหนังโล่งๆนะคะ ส่วนด้านหน้าจะมีคำว่า Louis Vuitton Paris นะคะ คือ Palermo เนี่ยคิดว่าตอนที่ซื้อเนี่ยส่วนที่ชอบมากที่สุดของกระเป๋าก็คือส่วนที่เป็นสายหนังตรงนี้นะคะ ส่วนที่เป็นหนังตรงนี้ เพราะว่า detail มันดูค่อนข้างสวยนะคะ เขาจะบอกว่าดูลักษณะเหมือนเป็นกลีบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้หลายแบบนะคะ เวลาซื้อเนี่ยเขาจะมีสายหนังมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเอามาคล้องส่วนที่เป็นโลหะทั้งสองข้างได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับสายได้นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นส่วนซิปนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัวถือซิปค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกลมๆมีตัว LV อยู่นะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใหญ่นะคะ เหมาะกับการเดินทางมากกว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับตัวเองนะคะ ดูด้านในกันนะคะ โอเค ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะคะ เปิดเข้าไปมีความจุที่ดีเลยทีเดียวนะคะ กระเป๋าไม่หนักมากนะคะ เพราะเป็นส่วนของแคนวาสมากกว่านะคะด้านบนนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นช่องแบนๆนะคะ สามารถใส่ของได้ยาวไปถึงเกือบก้นกระเป๋านะคะ ใส่ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกด้านด้านหนึ่งนะคะ กลับให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสองช่องนะคะ เป็นช่องแบนๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีส่วนที่สามารถใส่แบบโทรศัพท์มือถือได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่พวกลิปสติกลิปบาล์มอะไรเงี้ยได้นะคะ ด้านข้างนะคะจะมีส่วนที่เป็น D-ring นะคะ เหมือนหลุยส์วิตตองรุ่นอื่นๆ ที่สามารถเอากระเป๋าเครื่องสำอางหรือไม่ก็พวงกุญแจนะคะ มาคล้องได้นะคะ โอเค ก็เนี่ยค่ะ detail ข้างในก็มีทั้งหมดแค่นี้นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะว่ามากับอีกสายหนึ่งนะคะ สามารถเอามาคล้องด้านข้างได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ถือ อีกสายหนึ่งคล้องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเคยถือเวลาเดินทาง เรารู้สึกว่าคือกระเป๋ามันค่อนข้างใหญ่อะค่ะ แล้วเวลาตัวเองถือมันก็จะแบบ หน่วงหน่วงหนักๆบอกไม่ถูกนะคะ มันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ แล้วสายส่วนเนี้ยค่ะ มันก็จะยาวๆย้วยๆเวลาถือกับสายเนี้ยแล้วมันจะไม่ค่อยสวย คือถ้าเกิดจะถือสายเนี้ยแนะนำว่าถ้าคุณเอาสายส่วนเนี้ยนะคะ ออกอาจจะถือได้ง่ายกว่าแล้วก็สวยกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะถือให้ดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นลักษณะหน้าตาแบบไหนค่ะ เทียบไซส์ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เป็น Palermo GM แล้วก็นี่เป็น Neverfull เอ็ม เอ็ม นะคะ จะเห็นว่าไซส์ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ Palermo GM จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ดูด้านข้างนะคะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยตัว Palermo GM จะเป็นมีเป็นลักษณะแบบเป็นฐานนะคะ ค่อนข้างแข็งไม่ย้วยนะคะ แล้วก็หนากว่าของตัว Neverfull ค่ะ แล้วก็ความหนักเนี่ยของ GM เนี่ย Palermo GM จะค่อนข้างจะหนักกว่าตัว Neverfull เอ็ม เอ็ม นิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับหนักมากแต่ว่าหนักกว่านิดนึงนะคะ ถือแบบสะพายไหล่ให้ดูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นการถือแบบใช้สายสะพายนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวเองแล้วก็มันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นสายสะพายแบบเก็บไว้อย่างเงี้ยมันจะดูค่อนข้างเกะกะนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าในหรือว่าออกนอกนะคะ แล้วมันจะย้วยๆมันจะใหญ่ค่ะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะค่ะและนี่ก็เป็นการใช้ห่วงสายสะพายนะคะ ห่วงสุดท้ายนะคะ อยากได้ยาวสุดแค่นี้นะคะ ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านข้างนะคะ คือดูอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเวลาใส่ของจริงเนี่ยกระเป๋ามันจะพอง แล้วก็สายมันก็จะเกะกะนะคะ ส่วนที่เป็นหนังเนี่ยมันก็จะถูกับยีนนะคะทำให้เปื้อนได้ง่ายนะคะ แล้วมันก็จะถือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ มันจะหนักมากเลยทีเดียวนะคะ เวลาเราใส่ของเยอะๆเราก็ใส่สะพายอย่างเงี้ยนะคะนี่เอาสาย ตรงส่วนสะพายไหลออกให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ คือมันอาจจะแบบไม่สวยมากแต่ว่ามันถือสบายกว่า เราก็ไม่ต้องกังวลว่าสายหนังจะเปื้อนส่วนที่เป็นสีของยีนเท่าไหร่นะคะ ค่ะลืมบอกไซส์ของกระเป๋านะคะ Palermo GM นะคะ ไซส์อยู่ที่ความยาวที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เซนนะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณคุณคนไหนที่สนใจในน้องกระเป๋าหลุยรุ่นนี้นะคะ Palermo GM ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ